สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ยายสวย สิมา พาพ่อแม่พี่น้องเข้าสวน ไปหาเบิ่งปลาหาเก็บบักนาวตอยบักมี่มาไว้สูบก่อนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยายสวย บ้านนา Channel ค่ะ ไปกันเลย เขาในสวนเลย ปิดไว้ในเด้อทางสิออก กระตาห่างๆอันเก่า แต่กับมันเลยค่ะนี่ย่ามหาเห็ดเพาะนี่ว้ายสุดยอด กระตาหน่อยนี่ กระตาหมาน เนี่ยเขาคือบ่ได้เอาสวิงบัดนี้ เขามาเบิงป่าบ่ก่อน เบิงสิตักให้เบิง อืม นี่สิต้อยเอาบักหมี่นี่นี่ไปสูบ บ่ต้อยบักหมี่ก่อนบ่เบิงสิเบิงลองเบิงมันสิได้บ่ มันต้องเกาะพ่อใหญ่พ่อใหญ่มานี่มาเอาบักหมี่ให้ข่อยแน่พ่อใหญ่ย่างมา นี่ เอาบักหมี่ให้ข่อยข่อยสิไปสูบนี่อันไว้นี่ล่ะนี่หมุนหมุนเลย นั่นแหละนั่นแหละโอ้ยมาเบิ่งแน่ ได้แล้วเด้อพี่น้องปองไป สิไปสูบสิได้บักหมี่สูบแล้วบัดนี้ ดกดกดก เอาไว้กินสุกกับกินบ่เบิดดอกค่ะ นี่บักหมี่ เอาวางไว้นี่ก่อน ให้ยางเบิดออกเบิ่งที่หลังยังหลายอยู่ดกแห้ง ยังหลายอยู่ดกแห้ง หาตักเอาปลาบ่ มาเบิ่ง ตักปลาไปใส่ซุปบักหมี่บ่เนาะ มีบ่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  ออกแล้ว ออกได้นิสัยล่ะ นี่เด้อเลี้ยงไว้ เพิ่นก็หลายอยู่เด้อค่ะ พูน พูนพูน นั่น เบิ่งพูน ไปไว้ไปปนใส่ซุปบักหมี่บ่ ตักให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอื้อเทลงก่อน บ่ยากดอก เอาให้เบิ่งบัดหลายๆ ได้ล่ะ เพิ่นย้านคน ได้ หาบ่ยากดอกหาน้ำเฮือนค่ะ พี่น้อง ไปไปเบิ่งบักนาวอีกก่อน หาอยู่เลาะน้ำหัวน้ำสวนนี่แหละค่ะ เลาะน้ำหัวน้ำสวน เก็บบักนาวไปใส่ตู้เย็นไว้ ไปต้นพุ่นแล้วมันจังสิ นี่หน่วยใหญ่ๆ บักนาวพันธุ์หยังหัวจุก นาวพันธุ์หัวจุกจุก บ่หูชื่อจักพันธุ์หยังกำลังดอกอะ ดอกหลายอยู่ เบิ่งเก็บอีกหน่วยนี่ เออหยาบแน่จักหน่อย ดอกหล่นละเนาะ บักนาว สมคัก ใส่ยำ หอมคือบักนาวหน่อยบ้านเฮาหอมคือบักนาวแป้นเลย เก็บ เอาไปเข้าตู้เย็นไว้ เออ อันนี้บักนาวแป้นเด้อค่ะ บักนาวแป้น นาวแป้น ได้แล้วบ่เอาหลาย สิพามาเบิ่งอีก เลาะหัวเลาะสวน นี่บักนาวน้อยบักนาวน้อยแท้เลย บักนาวน้อยโบราณบักนาวน้อยแบบ โบราณเลยนี่ ได้กินหมากเลยเด้อนี่ปลูกเม็ดค่ะ เอาเม็ดมาปลูกนี่ ฝุ่นไก่เพิ่นย่านเห็นบ่ไก่เพิ่นเห็นคน แตกแซวๆเลยหลายอยู่เด้ฝุ่น เพิ่นน่ะ เพิ่นเห็นคนเพิ่นตื่นเพิ่นกำลังเล่นเฮือนน้อยอยู่ เพิ่นพากันมาเล่นอยู่นี่หลายหลาย ตื่นเจ้าของแล้วเนาะบาดนี้ โอ้ สมโอพ่อใหญ่บักต้นบักสีดาคุบต้นสมโอ สมโอหนึ่งสอง สามปลูกใหม่ค่ะสี่กับต้นนั่น บักม่วง บักม่วงแก้วแม่นเบิดเลย อันนี้ก็ปลูกใหม่นี่อันน้องเอามาให้ น้องน้องเพิ่นตอนมาให้แบบบักนาวแป้นน้อยค่ะ กำลังสิงาม บ่ตายดอกเลยใหญ่ปานนี้เลย นาวแป้นนี่แหละเด้อพาเลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวน มื้อนี้บ่ได้ไปไสมาไสก็เลาะอยู่สวนนี่ล่ะ เลาะหัวเลาะสวนอันนี้ไม้พุง ไม้พุงพ่อใหญ่มาปลูกตั้งแต่หลายปีแล้วเดะนี่ เพิ่นเอาไว้แต่สานกระด้งสานกระติบเพิ่นไม้แบบโบราณ ไม้พุงเพิ่น เล้าไก่ค่ะ แต่ก่อนนี่เฮ็ด เลี้ยงกบแม่นเบิดนี่ นี่ฟาร์มกบ วางปีสองปีนี่ ยายสวยเลี้ยงกบเบิดกบหลายได้หลาย มันขายบ่ดี ก็เลยเซาเอาไก่มาเลี้ยงบัดนี้ หมู่นี้เป็นบักหอย โอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ้วนอุ่นอ้วน หอยอ้วนแห้ง แม่นเบิดเป็นกำๆอยู่ หอยอ้วน หมู่ใดอยากเอาไปลวก จิ้ม เพิ่นหนีไปหากินโอ้ย มามาเบิ่งต้นเลยนี่มันคือดอกดกคักแท้ เบิ่งแหน่ บักม่วงมันก็ดกพอบักม่วงมันเลย ปีนี้บักม่วงมันต้นนี้ดกดกนี่ มะยงชิดนี่ก็ดกเด้อกำลังดอกมาเรื่อยๆสงกรานต์ได้ขาย สงกรานต์ได้ขาย หมากดกนี่ถ้ามันดกคือดอกนี่โอ้ยงาหักเลย นี่ล่ะอยู่หัวอยู่สวนยายสวยค่ะ บ่ได้มี อิหยังมีแต่ ของกินของอยากนี่ล่ะ เบิ่งบักพร้าวยาบักพร้าวต้นนั้นเว้ย ขึ้นได้บ่ฟุกพุ่น เอาไม้มาก่อกินบักพร้าวอ่อนบ่วะ พุ่นเด้ พอกินแล้วได้นั่นเนื้อกำลังแสบเลย พร้าวอ่อนต้นนั้น สิออก สิเอาไปให้แม่ใหญ่เพิ่นสูบน้ำ หาถุงมาใส่ก่อน บักหมี่ เอาถุงใส่บ่ เพราะว่ายางสิติดกระตา ซุปขนุนขนุนพอซุปแกงกระแซบซุปกระแซบค่ะ ย่างเพิ่น หน่วยใหญ่เลย ซ้ำนี่ในพอดีเลย แต่ว่าบ่ทันได้นั่นดอกตอนนี้ จังสิมาตักเอาปลาให้พ่อใหญ่ตักปลา เอาก็ออกไปก่อน ได้บักหมี่แล้วบักนาวก็ได้แล้วโอ้ยอยากมีเงินซื้อกระตาใหม่เด้บัดนี้ <laughs> เฮ็ดขอออกนี่ คือสิมี เงินซื้อกระตาเนาะ พอดีแสบ นี่เด้อผู้ใดอยากบักหมี่มาแบ่งเอาเด้อบัดนี้ซุปก็บ่เบิดดอก ขนุนค่ะขนุน เบิ่งให้เบิ่งอีกแน่นี่โอ้ยดอกมาใหม่เรื่อยๆ ออกส่อดอก มายงซิด จับให้ท่านนี่เด้อ ออกใหม่เรื่อยๆพุ่น โอ้ดอกเบิดทุกงาทุกงาอีหลีถ้าจับเบิดนี่โอ้ย บ่ทนกินแล้ว กำลังออกเลยออกมาใหม่อีกเรื่อยๆจะได้มาปล่อยน้ำใส่ ต้นเพิ่น ใส่เงาเพิ่น ผักอีเลิศก็กำลัง หลายค่ะ ผักอีเลิศออกเมื่อ แล้ว เหล่าเขา เราสิพาตักเขาไปสีอยู่ มาในเหล่าเขาค่ะ บ่ได้ขึ้นเบิ่งจักเทื่อ ตั้งแต่เขาขึ้นเหล่า ป๊าด เบิ่งแหน่มันคือมาไข่อยู่จังสี่ อิหยังวะห้างบ่อึดบ่อยากเด้อแม่ใหญ่อันนี้ คือมาอยู่ในนี้แมวก็มาพ้อเจ้าซั่นแล้ว ไข่เพิ่นบ่นี่ อุ้ยไข่ใหม่ ไปแล้วเพิ่นตื่น ได้จักหน่วยละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หน่วยนี่บ่แม่น เบิ่งเบิ่ง โอ้ย เคลียร์ไข่เจ้าของลง เก้าหน่วย ได้เก้าหน่วยแล้วไข่ในขี้ดินเสย ห้าง สูงๆก็มี เป็นหยังคือมาไข่อยู่แนวนี้ ตื่นเพิ่น ได้บักหมี่มาแล้ว อืมไว้นี้เลย ก็จะซุป นี่เด้อว่ะ ผักบัวผักหอมนี่สิซุปใส่บักหมี่ ปลูกไว้งามงามอยู่นี่ บ่ได้ทันได้หดบ่ ผักบัว คนขี้ขลาด บ่ได้ไปเก็บไก่ปลูกในเฮือนเลยขี้ขลาดไปเก็บ ผักบัว ของน้ำหัวน้ำสวนสวนครัวค่ะ ผักสวนครัว หดก่อน แป๊บหนึ่ง กำลังงาม กำลังงามเลย เอาไว้จะใส่ลาบเนื้อ ผักหอมงามๆบักหุ่งต้นนี้ กรอบมื้อเช้านี่พ่อใหญ่เอาไปตำแซ่บแซ่บนี่ กรอบกรอบเป็นน้ำหลายตำแล้วแซ่บบักหุ่งต้น ต้นนั้นสิเอาไว้ให้มันสุกกินสุกกับหวาน รสผัก เลาะหัวเลาะสวนมาแล้วบัดนี้พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งหัวเบิ่งสวนแล้ว ยายสวยก็สิขอปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้อง ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปของยายสวยบ้านนา Channel ในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ